ตอนนี้อยู่วัดร่องขุ่น จังหวัดเชียงราย เอาเรียกภาษาอังกฤษว่า White Temple เป็นวัดที่สร้างโดยศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิทักษ์ นี่คือบริเวณวัดมีคนมาเที่ยวเยอะมาก Oh, where is my mother? Roger. แม่ คุณแม่ เออเราไม่ได้ถ่ายรูปอันน่ะแม่ คุณแม่ทองอิน <laughs> เดินทางมาสมทบ <laughs> เดินเดินทางมาสมทบ วัด อันนี้ อยู่วัดร่อง ออกเสียงไม่ออก ออกเสียงไม่ถูกสักที ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง นี่คือบรรยากาศรอบๆของวัด ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิทักษ์ท่านได้สร้างวัดนี้ ด้วยกำลังกายและกำลังใจ ตอนนี้กลายเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย ใครมาจังหวัดเชียงรายก็ต้องมาเที่ยวที่วัดนี้ วัดร่องขุ่น จังหวัดเชียงราย
นะครับท่านที่ท่านที่จะจอดรถนะครับ วิ่งตรงไปด้านหลังเลยนะ นะวิ่งตรงไปอีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าหลังวัดเลยนะครับ
นักท่องเที่ยวเยอะ
นะขาวแดงตลอดแนวอย่าหยุดรถนะ
คุณแม่ คุณแม่ทองอินพามาเที่ยววัด อ้าว look at that lots of fish here. นี่กำลังเดินขึ้นไปบนวัด White Temple ของอาจารย์เฉลิมชัย White Temple นี่คือบรรยากาศของวัด Roger, come this way, we take photo. นี่เข้ามาใกล้วัด White Temple แล้ว
ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ
หอยใบไทยก็ธรรมดา โอเค เจ้า
Carry with you inside, please.
นี่อยู่วัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงราย จะเห็นเจดีย์สวยงามเจดีย์แบบสไตล์จีน แล้วก็มีพระพุทธรูป พระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมที่สวยงาม มีวัดเอ่อสีขาวคล้ายๆวัดอาจารย์เฉลิมชัย เป็นเจดีย์สีขาวเหมือนกัน We go upstairs first. เจ้าแม่กวนอิมวัดห้วยปลากั้ง สวยงามมาก เจ้าแม่กวนอิมห้วยปลากั้ง ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปข้างบน รำคาญเดินมาไปเยอะ เดินเข้ามาใกล้ละ เจ้าแม่กวนอิมใหญ่มาก สวยมาก โอ้ ตอนนี้ขึ้นมาข้างบน เจ้าแม่กวนอิม อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมที่หลวงพ่อท่านนิมิต ในฝัน แล้วหลวงพ่อท่านก็สร้าง วัดตามนิมิตของท่าน ก็ออกมาเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่เราเห็นตอนนี้ อันนี้คือนิมิตของหลวงพ่อ นี่เป็นนิมิตของหลวงพ่อที่ที่หลวงพ่อได้นิมิตไว้ แล้วท่านก็ได้ทำ วัดนี้ เป็นดังนิมิตของท่าน อันนี้คือสำนักงานสำนักสงฆ์ นี่เป็นวิวที่ นี่คือชมวิวที่จังหวัดเชียงราย มองลงไปชั้นล่าง ด้านล่างก็จะเห็นหมู่บ้าน เห็นโรงเรียน ภูเขา ตึกราม อาคารบ้านช่องต่างๆ นี่คือจะ บรรยากาศรอบๆ คือวัดร่องเสือเต้น เป็นวัด วัดสีน้ำเงินที่ลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนสร้างขึ้น เมื่อหนึ่งร้อยปี เป็นวัดร้าง แล้วมีชาวบ้านเห็นเสือ กระโดด ข้ามร่องน้ำ ข้ามมาที่วัดแห่งนี้ เลยได้เป็นที่มาของชื่อวัดนี้ ชื่อวัดนี้คือวัดร่องเสือเต้น จังหวัดเชียงราย อันนี้เป็นประวัติสั้นๆ ต้องไปหาอ่านต่อ เกี่ยวกับวัดนี้ วัดนี้ก็ เป็นวัด ที่ ไม่ได้เป็นวัด ที่เก่าแก่ นี้อยู่วัดพระแก้ว จังหวัดเชียงราย วัดพระแก้วมรกตซึ่งเคยประดิษฐานอยู่ที่นี่ ก็มีหลากหลายตำราเกี่ยวกับพระแก้วมรกต คือถ้าท่านไหนรบชนะ พระแก้วมรกตก็จะไปอยู่กับท่านนั้น หรือพระมหากษัตริย์องค์ใดรบชนะก็จะไปอยู่กษัตริย์องค์นั้น และสถานที่แห่งนั้น ตอนนี้พระแก้วมรกตองค์จริงอยู่ที่วัดพระแก้วจังหวัดกรุงเทพมหานคร แต่นี่คือเป็นตำนานหนึ่งที่ว่า
อันนี้พิ พิพิธภัณฑ์
พระแก้วเคยอยู่ที่นี่แล้วพระเจ้าเมงราย ก็อัญเชิญไปอยู่ที่
พระแก้ว
ที่อื่น
วัดพระแก้วศรีศาสดารามกรุงเทพ
เจ้า
เออยามหนู
อันนี้คือเจดีย์ Now we this is the important นะ important here. นี่พระสมเด็จพระพุทธชินวงศ์นี่เป็นหอประวัติพระธรรมราชานุวัตรนี่เป็นบริเวณกุฏิพระ อันนี้คือเจดีย์ที่ they found uh, this Emerald Buddha in this pagoda you know Long time ago this pagoda was lightning and they found a Buddha image inside. A Buddha image was covered completely with uh, cement. Yeah. Uh, one day, uh, the abbot of the temple saw a cement cracked from his nose, you know. Um, they see go or they see um they see green inside, uh, and um, they took it, they um t- took it out, take plaster out and saw Emerald Buddha.
อันนี้สัตว์ใน ป่าหิมพานต์
อ๋อ นี่นะ นี่คือเป็นเจดีย์ที่พระแก้วมรกตได้มาประดิษฐานอยู่ที่นี่ เจดีย์ซึ่งถูกฟ้าผ่าแล้วก็เจอพระแก้วมรกตหุ้มด้วยปูนทั้งองค์ แล้วปูนก็กระเทาะออกจากจมูก ก็ได้เห็นสีเขียว สีเขียวนั่นก็คือเป็นเป็นมรกต ก็คือพระแก้วมรกตมาจนถึงทุกวันนี้ประวัติของพระแก้วมรกต Squirrel นี่คือประวัติของพระแก้วมรกต